ก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะ กับแกงเขียวหวานปลาดุก มื้อนี้กินกับขนมเส้นแซ่บๆเลยค่ะ เตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะได้ลุยแซ่บๆเลยบัดทีนี้ มาเด้อค่ะ ผักกินแกล้มขนมเส้นเนาะค่ะ ผักชีลาว ใบผักอีตู่ กะหล่ำซอย แล้วก็ถั่วฝักยาว ผักกระถินริมรั้ว ผักกันจองลวกกับผักบุ้งค่ะ ขนมเส้นเส้นเหนียวนุ่ม แซ่บๆเลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ กับแกงเขียวหวานปลาดุก สูตรสาวอีสานบ้านทุ่ง ได้เวลาแซ่บกับสาวอีสานบ้านทุ่งแล้วก็แกงเขียวหวาน ขนมเส้นนะคะ แซ่บแซ่บนัวแซ่บนัว โอ๊ยก็บ่ว่า กินบ่เบิดดอกเด้อค่ะเนี่ย จักจานบ่คะ บ่ว่าสิกินเบิดผู้เดียวเด้อ เหนียวนุ่ม มื้อนี้ของเราก็จะแซ่บๆกับแกงเขียวหวานปลาดุกค่ะ เดี๋ยวนี่ผักบุ้งลวก ใส่ลงไปนะคะ กินผักเยอะๆ แล้วก็จะมีผักกันจองลวกค่ะ ผักกันจองลวก มีผักสดค่ะ ผักกะหล่ำ หั่นแล้วเรียบร้อยใส่ลงไป มีผักกระเฉดพร้อม หรือว่าผักกระถินริมรั้ว แกะเรียบร้อย ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไป กินแกล้ม แล้วก็ตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวาน แซ่บๆนะคะ กับสาวอีสานบ้านทุ่งค่ะ แกงเขียวหวานปลาดุก มื้อนี้เฮากินกับขนมเส้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แซ่บๆนัวๆ อร่อยอร่อย มาเด้อค่ะ มาเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ อย่าว่าบ่เอิ้นเด้อ แซ่บๆนำกัน คอปลาดุก ตอนใหญ่เลยค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แกงเขียวหวานเนาะค่ะก็มีคลิปให้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบใด อันนี้สูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง อย่าคิดหลายแซ่บๆ อืม อืม สุดยอดอีหลีค่ะ กินกับข้าวก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าได้รสชาติของความนัวมากเลยค่ะ อืม อืม อื้อฮือ เนื้อปลาก็แน่นๆค่ะ อืม อยากให้กินนำกันเดะเนาะ สุดยอดเลยค่ะมื้อเนี้ย อื้อฮือ อืม ป๊าด จานเดียวบ่พอนะคะต้องเบิ้ลสอง อืม แซ่บๆเลยค่ะ ผักสด ผักลวก ขอใช้มือหยุมเลยนะคะ อย่าว่ากันเด้อ กินผู้เดียวบ่เป็นหยังดอก แซ่บๆแซ่บๆ แซ่บนัวค่ะแซ่บนัว อืม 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อน แซ่บๆด้วยนะคะกับสาวอีสานบ้านทุ่ง อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆเลยค่ะกับสาวอีสานบ้านทุ่ง